สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าทุกคนเจ้า โอ้สดใสทุกคน วันนี้ไปแอวในการไปเที่ยวในการเจ้า <laughs> กับ ปิกบ้าน เราไปดูกันปิกบ้าน ตอนนี้เราอยู่ที่พิจิตรไส้กรอกก็คือไส้กรอกสวัสดีตอนเช้าเจ้า หลับสบายไหม
จ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะพิจิตร
ตอนนี้อยู่พิจิตรครับ
พิจิตรอดีตชาละวัน สาวงามแต่กระเจ้าพิจิตร
เมืองยอดรัก
อ๋อ
สะพานหิน
สะพานหิน หมูค่ะ นี่มากินข้าวต้ม ต้มหมู จิ้นส้มจิ้นส้ม อันนี้ของที่ไหนเจ้านี่แหนมนี่อุบลกะเจ้า
อะไร ซื้อมาจากไหนวะอันนี้นะ เออเราต้องถามเจ้านั้นเขาซื้อมา
อ๋อ มากินแหนมที่พิจิตร กินข้าวต้ม meeting ตอนเช้า เที่ยว พิจิตรบ้านทรงไทย เจสองคนป้าแม่แอลที่ อีลุงตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนาะ บึงสีไฟจังหวัด พิจิตรลมเย็นเย็น
เมืองชาละวัน
เมืองชาละวันเอ้ย เมืองชาละวัน เมืองพิจิตรครั้งแรกเหมือนกันนะนี่เจ้าที่เคยมาเมืองพิจิตรไม่เคยมา ทุกคนเราไปแอวด้วยกันเจ้า ตอนนี้เราอยู่กันที่ บึง ชาละวัน อันนี้ใช่ไหมที่มันมีจระเข้ลุง จระเข้เมืองชาละวัน แล้วตอนนี้มันมีอยู่ไหม มีใช่ไหม
มีครับ
แล้วเราจะไปหาผอจระเข้ได้จากที่ไหน
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวก็เจอ
เดี๋ยวพาไป เราไปดูน้ำตาจระเข้กันนะมา เดี๋ยวเราจะพาไปดู จระเข้เอาไปเลี้ยงดีไหม เขาเลี้ยงไหมคุณสุขอันนี้น้ำมันลึกไหม ที่มันคล้ายๆบึงฉวากเนาะ บึงฉวากอะไรนะ
เหมือนกวานพะเยาอะไรประมาณเนี้ย
แต่นี่มันจะกว้างกว่าใช่ไหม มันเป็นบ่อธรรมชาติเลย
ใช่
เขาเรียกว่าบึงอะไรนะ
สีไฟ
บึงสีไฟ สีไฟนี่เป็นชื่อของ จังหวัดพิจิตรเหรอตำบลนี้เหรอ อ๋อ น้ำมันเขียวๆนะลุงดูสิ
ใช่
โอ้โน จระเข้มันจะขึ้นมาฝั่งนี้ไหม รู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้น ไอแอลกับอีเท่า เอ้ยไม่ใช่อีเท่า ไอเท่า อันนี้ก็จะเป็นชายหาด ไม่รู้ว่า <laughs> คนมาอาบแดดหรือจระเข้สร้างไว้ให้จระเข้ขึ้นมาอาบแดดเหรอลุง ใช่ไหม
จำลองไปก็เราไม่รู้วัตถุประสงค์เขา
เออ ถึงไม่แปลกใจว่าทำไมไม่มีใครเลย ไม่มีคนเลยนะคะ ตรงนั้นเขา ตัดหญ้าอยู่ยังไม่ต้องขึ้นไปหรอก ไปตั้งแต่เย็นน่ะเนาะ เหมาะแก่การมาออกกำลังกายนะตอนเย็นๆเนาะ ถ้าเหมือนทะเลเลย เพราะว่าน้ำลมพัดมา
ทำหาดทรายไม่เห็นเลย
ฮะ
ทำหาดทรายไม่เห็น
เออ ครั้งแรกเจ้า ก็บ่เคยมาเหมือนกัน จังหวัดพิจิตร เมืองชาละวัน สาวงามพิจิตร อดีตชาละวัน ไปเสาะหาจระเข้ มีน้ำตกจำลองด้วย เราพาไปดูนกกระจอกเทศกัน นกกระจอก เทศ ใครว่าเป็นนกกระจอก โอ้โห ตัวใหญ่ขนาด มีกี่ตัว 3 ตัว นกกระจอกเทศ โอ้ โอ้ สวัสดี กระจอกเทศเมืองพิจิตร เจ้ากินข้าวหรือยัง เสียงธรรมชาติมากเลย ต้นไทร เสียง เจอจระเข้เตี้ย ไม่เจอจระเข้เราก็จะพาไป หาร้านคาเฟ่แถวนี้มีไหม อยากนั่งร้านคาเฟ่อะ ไปหากาแฟกินก่อนเช้านี้ยังไม่ได้กินกาแฟเลย บึงสี สวนสิริกิติ์ บึงสีไฟ คุณอยู่ตรงนี้ จระเข้อยู่ตรงนี้ บึงชาละวัน ไปตรงนี้ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เป็นอะไร นี่เป็นสำนักงานเหรอ คอยใครคะ มากับใคร มีสวนสาธารณะนี่ไม่มีสำหรับเด็กเล่นด้วย พักผ่อนหย่อนใจ วันนี้เรามาเป็นวันจันทร์เจ้า ก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ฮะ
อากาศดีเย็นสบาย
อากาศดี เย็นสบาย จบคลิปบึงสีไฟไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เมืองพิจิตร โอ้ อันนี้ แม่ค้าเรา ขายอะไรจ๊ะ แม่ค้าคนงาม ลองมาแอวพิจิตรแล้วอาจจะติดใจในวัดขนุนพิจิตร ปะ วันนี้เรามาแอวกับซีรีส์นะเจ้าซีรีส์ปาไปแอวเมืองพิจิตร อันนี้เขาเรียกว่าวงเวียนนะอย่างก็ลูก
ไม่รู้เขาเรียกวงเวียนอะไร
<laughs> วงเวียนก็คือวงเวียนนั่นแหละ วงเวียน ให้วงเวียนข้างในไปก่อน ตอนนี้เรากำลังจะไปวัดอะไรนะคุณลุง
วัดท่าหลวง
วัดท่าหลวงหลวงพ่อเพชรแห่งเมืองพิจิตร
พ่อเพชร
สิริตอนนี้เรามาถึงแล้ววัด ท่าหลวง ป่าไปไหว้พระ สวยนะเนี่ยแล้วตรงนู้นเป็นไงมันเป็นบึงเหรอลุง มาครั้งแรกใช่ไหม ครั้งแรกเหมือนกันป่ะไปไหว้พระ หลวงพ่อเพชรแห่งเมืองพิจิตร โบสถ์ ก็จะสวยเนาะใหญ่ๆวัดทางนี้ก็จะแตกต่างกับวัดทางเหนือ ไม่เหมือนกันเจ้า มียอยักษ์ด้วย อ๋อนี่แม่น้ำน่านเหรอเหมือนน่านบ้านเรานั่นเหรอ โอ้ว้าว สวยเจ้า โอ้ยอะไรลอยมาเนอะ ล่องเรือไปไหม <laughs> ไม่ต้องขับรถไปไหม นกเยอะขนาด